โรงเรียนประดิษฐ์ศึกษาได้แบ่งหน้าที่ ขอบข่าย และภาระงานตามโครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนดังนี้ ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการ และผู้อำนวยการ ซึ่งดำรงตำแหน่งโดยนางรุ่งระวี จำปาธร โดยมีคณะกรรมการร่วม4ฝ่าย และคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ซึ่งมีรองผู้อำนวยการ3ฝ่าย ฝ่ายแรก บริหารงานด้านวิชาการ ดำรงตำแหน่งโดย นางสศิธร แจมโพคา ฝ่ายที่2 บริหารงานทั่วไป ซึ่งบริหารงานฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายอาคารสถานที่ และฝ่ายสัมพันธ์ชุมชน ดำรงตำแหน่งโดย นางรัศนี ตันชัย และฝ่ายอำนวยการ บริหารงานฝ่ายธุรการ และฝ่ายบุคลากร ดำรงตำแหน่งโดย นางอินทิรา แสวงการ งานในฝ่ายวิชาการ แบ่งออกเป็น2ระดับ คือ ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับการศึกษาปฐมวัย แผนงานที่ต้องดำเนินการดังนี้ งานหลักสูตรสถานศึกษา งานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ งานพัฒนาสื่อเทคโนโลยี และงานประเมินพัฒนาการทั้ง4ด้าน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แผนงานที่ต้องดำเนินการดังนี้ งานหลักสูตรสถานศึกษา งานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ งานพัฒนาสื่อเทคโนโลยี และงานวัดผลประเมินผล ในส่วนงานบริหารทั่วไป แบ่งฝ่ายรับผิดชอบงานออกเป็น3ฝ่าย คือ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายสัมพันธ์ชุมชน และฝ่ายอาคารสถานที่ ฝ่ายกิจการนักเรียน ได้วางแผนงานไว้ดังนี้ งานคุณธรรม จริยธรรม งานปกครอง งานกิจกรรมนักเรียน งานส่งเสริมสุขภาพอนามัย งานฝ่ายสัมพันธ์ชุมชน มีแผนงาน ดังนี้ งานประชาสัมพันธ์ และงานเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ฝ่ายอาคารสถานที่ ดำเนินงานดังนี้ งานพัฒนาอาคารสถานที่ และงานพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ฝ่ายอำนวยการ บริหารงาน2ฝ่าย คือฝ่ายธุรการ และฝ่ายบุคลากร ซึ่งฝ่ายธุรการมีแผนงานที่ต้องดำเนินการดังนี้ งานการเงิน บัญชี งานพัสดุครุภัณฑ์ งานแผนงานและสารสนเทศ งานสารบัญ และงานประกันคุณภาพภายใน และฝ่ายบุคลากร มีแผนงานที่ต้องดำเนินการดังนี้ งานพัฒนาบุคลากร งานสร้างขวัญกำลังใจ งานข้อมูลสารสนเทศครู และบุคลากร ทางการศึกษา